แล้วเราไปไหนเนี่ยคันนี้มาดิแล้วเราไปคันไหน
ก็ไปทาง
เบิร์ด
ไปสองคันนี่แหละ
ก็มาไอ้แกก็มาคันนี้ก็ได้
เบิร์ด
ดูดีใครนั่งบ้างนั่นน่ะโอ้โอ้
วีระวีระมานี่วิดีโอวิดีโอ วีระอยู่ไหน
แม่ไป20 โล
ไป
นี่แล้วจะไปไหนแม่นั่งหน้าเลยแม่
คุณแม่
เฟรมอยู่คันนี้
คุณเบิร์ตมา
พี่เฟรม
อันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
จะเป็นมังคุดให้
ไปไหนเนี่ยพี่กบเราจะไปไหนกัน
เนี่ยดูกันหน้าไปไหนก็ไปกันนะ
โอ้โอ้
ถ้ามาพี่
น้องกบแอปหน่อยเอ้ยน้องหยกแอปหน่อย
ไปไหนแกไปไหนเขาก็ไปนั่นตามไป
ดูโชว์ พลขับของเรา
ต้องปลูกทั้งไอ้ ปลูกไอ้นี่ด้วยนะ
อะไร
ไอ้ปลูกอะไรนะยางกับสับปะรดไว้ด้วยกัน
เราสองคน
เราไม่ได้คิด ทำ
ดูดูดู
จะพาไปดูสวนป่าที่ปลูกนะ
ดูสวนป่า
ก็ไปทางนี้เข้าไปนี่กันเหรอ
ส่วนพี่ได้ปนไปปั้นเด็กเมื่อกี้
น้องแก้มน้องแก้ม น้องแก้มน้องแก้ม
เขาถ่ายวิดีโอนะ
เอาจริงเหรอ ทำไมไม่บอกยังได้พูดด้วย ว่าขณะนี้เดินทางถึงไหนแล้ว
สวนปาล์ม
เหรอ
ของเสี่ยววีระ
ป่าเนี่ยตั้งแต่
อันนี้จะถ่ายรูปอันนี้นะครับ สวน พี่วีระ
ภาคบรรยายหน่อยที่ตอนนี้คนงานเขาก็กำลังทำโคนปาล์มต้นปาล์มมันอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นป่าพยุงครับแต่ตอนนี้รกหมดแล้ว
อันนี้คนงานกำลัง ขุดเอาหญ้าจากต้นปาล์มออก
อันนี้ไม่ทราบว่าคุณวีระปลูกอะไรบ้างคะเนี่ยนี่คุณวีระอยู่ทางนี้ อัดวิดีโอ อัดวิดีโอ
มันปลูกหลายอย่างอะตรงเนี้ย
อันนี้คนสวน
ที่ติดชายเขา สวยมาก
นี่แหละเขาพามาเล่นตรงนี้อะค่ะ
เขาให้เล่นน้ำตรงนี้
นี่ถ้าจังหวะโชคดีจะเห็นนกเป็ดน้ำด้วยนะ
อืม
นกเป็ดน้ำมี
อ้าวพิตตี้ดีครู
ไปรวมตัวไหม
เขาถ่ายวิดีโอ
รู้แล้วค่ะเอานึกว่าถ่ายรูป
สวยนะทุกคน
กล้องนู้นนะคะกล้องนู้นพี่พิมาเร็วกล้องนู้น
ก็ไม่ได้นะเราอะทุกคนนะคะ
นี่มุมนี้สวยมากเลย
ต้องหลากหลาย
เชิญทางมุมนี้
พอแล้ว ไม่ต้องแล้ว
กล้องเขาไม่มีเสียงนี่ไปไม่ถูก
เออไม่รู้ว่ายังไง
พ่อไม่เอากล้องมาถ่ายเลย เนี่ยสวนพยุงฉัน
นั่นน่ะขนพยุง
เป็นพยาธิแล้วตอนนี้
ถ่ายแม่พยุงเลย
ไม่เดี๋ยวนี้พี่ไม่โฆษณาอะไรอ่ะยางแล้วพี่จะเน้นปลูกพวกนี้แล้วโอเค
ปลูกปาล์ม
พวกพยุงพยุง
อย่างนี้มาถึงวัดหลวงพ่อโต
ชื่อวัดอะไร
วัดตาลเจ็ดยอด
วัดตาลเจ็ดยอดเบอร์
วัดตาลเจ็ดยอด
โอ๊ยตายแล้ว จะชี้ฟ้า
อ๋อวิดีโอเหรอ
ดอกไม้ทุ่งทองเชิญชั้น2ด้านบนเลยนะครับ
ลูกใครลูกมันนะตอนเนี้ย
เพชรอะไรอ่ะดูหน่อยสิ
นี่เขาเรียกว่าต้นสาระ เนี่ยต้นสาระ
ถ่าย
วีระบอกดินี่ไงเขาเขียน
เอานั่นน่ะเขาเขียนแล้วเห็นไหมไม่ผิดเห็นไหมไม่ผิดเห็นไหม
จะรอเขียนก็เชิญได้นะคะทำบุญตามกำลังศรัทธา
ต้นตีนเป็ดเลยเหรอ
โยมพร้อมแล้วนะโยมนะ พร้อมแล้วพนมมือตั้งนะโมสามจบพร้อมกันโยมสามรอบพร้อมกันนะโมตัสสะ
หลวงพ่อโต
กินด้วยกันก็ได้จริงๆนะ
เหนื่อยแวะซื้อน้ำกินนะครับ
เวลาตอนเรียกยายเรียกยังไม่มายายก็เลยไม่ต้องเสียตังค์แม่บอกเสียตังค์คนเดียวได้ไหมลูก
นี่มาเที่ยวตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม
ตรงไปเลย ค่ะขอบใจจ้า
นี่มาเที่ยวทะเลหาดเขากะโหลกนะครับ
ถ่ายรูป เขากะโหลกเขากะโหลกนะคะ
ใช่ตรงนั้น
นี่มาเที่ยวทะเลหาดเขากะโหลกนะครับ
ถ่ายรูป เขากะโหลกเขากะโหลกนะคะ
ใช่ตรงนั้น
นี่มาเที่ยวริมทะเลกันเขากะโหลก
โอ้ยางแถมไม่มั่ง
โอ้ยางมันมีอยู่แล้วป่ะ
อาจจะไป นั่งหน้านี่เลย20 บาท20 บาท
เราไปกันเลย
ไม่ต้อง
แล้วเว้ยไม่มีเหรอ
เขาไม่รู้จักเอามาเองล่ะ
เล่นน้ำกันหมดแล้วเดี๋ยวก็ไปเล่นน้ำกันหมดแล้วไม่ได้เล่นน้ำ
สนุกไหม ฉี่เลย ฉี่ในน้ำเลย ฉี่ไปเลย ไม่มีใครรู้หรอก
เป็นหนีกันแล้ว
ขาก็ลากลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวพอเขามาตอนหน้า
สภาพคุณชายอนุพันธ์เล่นโชฟา
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากมาก คุณหญิงอู นี่น้องอูนะคะสุดสวยน้องแก้มน้องแก้ม
เหนื่อยมากตอนนี้
เหนื่อยมาก ลินลี่
เบิร์ดทำยังไง
ฮะ ก็จิ้มกับน้ำจิ้มเลยแล้วก็กินกับกระเทียม
ช้อนก็ไม่มี ทรมาน
เด็ดไหมพี่?